สวัสดีครับผมผมกี้เองนะฮะรีวิวในวันนี้เนี่ยผมจะเป็นสินค้าในรูปแบบของต่างหูนะครับผมแล้วก็แหวนแล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับผมที่มาของสินค้าตัวใหม่นี้นะครับผมต้องบอกว่าได้แรงบันดาลใจจากหลาย ๆ ท่านเลยนะครับผมหลังจากที่เราไปทำการออกบูธต่างๆ มากมายนะครับผมลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะฮะเขาจะถามมาว่าเราไม่มีสินค้าในรูปแบบของ accessory ต่างหูหรือตุ้มหูกันบ้างเหรอเพราะว่าสินค้าของเรากระเบื้องลายโบราณแบรนด์เบสของเราเนี่ยคือลวดลายมันสวยนะครับผมทั้งนี้นะครับผมทำให้ลูกค้าที่ feedback มาเนี่ยอยากเห็นเขาเรียกว่าสินค้าแนวใหม่บ้างนะครับผมทีนี้เราก็เลยออกแบบมาก็คือมีต่างหูแหวนนะครับผมซึ่งต่างๆแล้วเนี่ยทำมาจากเซรามิกทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เอาลวดลายเข้ามาอยู่ในเซรามิกในรูปแบบของ accessory แทนนะฮะทีนี้ความพิเศษของมันอยู่ตรงนี้ฮะจำคอนเซปต์กระเบื้องลายโบราณแบรนด์เบสของเราได้ไหมฮะก็คือเราสามารถทำการทำสีได้ทำลายใหม่ได้ ถ้าหากสินค้านั้นมีปริมาณมากพอและถึงกำหนดนะครับผมตัว accessory ของเราเนี่ยคอนเซปต์ก็ไม่ต่างกันครับผมสามารถทำลวดลายได้นะครับผมซึ่งมันจะกลายเป็นเอกลักษณ์ของเราเองนะครับผมซึ่งไม่มีที่ใดเหมือนแล้วก็ที่ใดก็ไม่เหมือนเรานะครับผมเพราะว่าสินค้านั้นอ่ะมันจะกลายเป็นของท่านเองให้สินค้า accessory ของเราเนี่ยยังคงซึ่งไว้ความเป็น customize เหมือนเดิมนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับผมสนใจในตัว accessory ของเรานะสามารถถามเข้ามาได้ครับผมในช่องทางของ ไลน์ แอท เดอะตรีทัช นะครับผมหรือว่าทาง Facebook เบื้องลายโบราณเบสก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเข้ามาดูสินค้าแบบตัวอย่างก็ได้ที่โชว์รูมเสรีไทยนะครับผมซึ่งเรามีตัวอย่างพร้อมให้ท่านดูนะครับผม